สบายดีจ้าพี่น้อง นี่อ้ายกุ้งเพิ่นมาหาอีแม่เด้อพี่น้อง <laughs> อ้ายกุ้ง
สบายดีพี่น้อง
แม่
สบายดีพี่น้อง
มาลมเกแม่พี่น้องเดี๋ยวหาหูไปให้แม่เบิ่งก่อน <coughs> มาว่าเรื่องเห็ดเฮือนนั่นแหละพี่น้อง
ลูกมาเล่นน้ำเพิ่นเอาของฝากมาพี่น้องกูมีหอยแล้วก็มีมะแตงตัวนี้แหละตำจ้ำแจ่วมักนาวมาแล้ว
ยังแม่นะ จำแจ่วมะนาว
แล้วบ่เห็นแม่
แม่เฮ็ดเครื่องขายขั่วมะเผ็ดขั่วกระเทียมไว้ มื้อแรกก็ไปเตรียมในมื้ออื่นสิขายเครื่อง
<coughs> แบบเฮือนพี่น้อง
แบบเฮือนเบิ่งลูกเฮ็ดแบบเฮือน
ประมาณนี้แหละพี่น้องบ่ได้ใหญ่เด้พี่น้องเล็กน้อยๆ
จักยามใดสิแล้วเนาะลูก ประมาณ
แต่ว่า
พอดีงาม
ถอดแต่แบบซื้อๆพี่น้องแบบนี้แต่ว่าสีสันกับบ่แบบนี้ดอกเนาะอันนี้มันของราคาแพงหั้นนะเฮา
เอออยากได้แบบซื่อๆ
ก็ประหยัดลงมาเอาของราคาถูกแต่ว่าเอาแบบมันพี่น้อง มันงามเนาะ
คอยเฮ็ดไปลูกเอ้ยได้ส่ำใดก็เฮ็ด มันเป็นของตัวเองตั้งเสาขึ้นก็ดีใจนะแม่
มื้อนี้บ่กุ้งว่าสิมาเอาเสาเลยแต่ว่ามันค่ำก่อนพี่น้อง
ทำแล้ว
มาแต่ชิโน่ก็พอดี บ่ายเนาะครับพี่เนาะ ก็เลยเป็นมื้ออื่นสิเริ่ม
มื้ออื่นลูกมันค่ำเลยเฮ็ดเวียกก็ยากหาคนก็บ่มีได้
มื้ออื่นนี่สิให้อาลุง <coughs> กับอีพ่อแทกมุม แทกมุมได้ไหม เคิงนั่นแหละเขาเอิ้นเคิงมาจากเอิ้น
ถึง
เคิงอันว่าเรื่องอะไรก็แทกมุมตั้งเสาเด้ แทกแล้วก็สิให้เราขุดเลยนะเอาก็สิขุดเลยแล้วก็สิขนเสาไว้เลย
พูดก็ได้พอเจ้าแน่เจ้าแน่ซอยกัน
แล้วก็สิซื้อแห่ซื้อทรายแล้วก็ปูนนี่ อย่าให้ เอาไหลกันเนาะ
ยากเลยเหรอ
ไปที่จะสอบ
บ่รู้จักบอล
เจ้า
บอลสิตั้ง
เจ้าอัน
หืม อะไรบอก
เพาะมา
ให้พ่อเลยลูก
<laughs> เพาะ
สวัสดีพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้อง
แต่เบิ่งแล้วบอลสิตั้งบ่ได้เป็นปานนั้นแหละ
นั่นแหละจังหวะคันเฮาสิเอาเสาไปนั้น บัดเฮาสิปงจากสิปงแล้วใช้ลงแต่รถนะ
บ่โปร่งใส่ก็ได้หามเอาหามไป
สมมุติว่าบอลบัดนี้บอลสิตั้งอยู่พุ่นก็สิหามแต่พี่ไปพุ่นอีกแล้วบัดนั้นนะ
เออหามเอาหลายคน กระยามัน
เดี๋ยวนี้ไปเบิ่งแล้วยังสิมามื้ออื่นพุ่นแหละมื้อนี้บ่ทันดอกมันค่ำแล้ว
ยามันบ่
มื้ออื่นพี่น้องเลยไปเบิ่งเฮาสิบ่ได้ไหมอันทางหลังแบบเป็นทางหน้าแล้วก็ทางกลางแล้วมันสิยากอะนะ บางเทื่ออยากน้องอยากอยู่อันนี้
บ่เอาทางกลางลูกเจ้าต้องตั้งทางขอบ
ทางคอกนี่แหละทางคอกเล็ดกับทางหน้า
เออเผื่อน้องนำเด้เผื่อน้องอยากอยู่นำ
อันที่แรกเขาสิตั้งเบิ่งก็บกบ่ได้พอเนาะ
อย่าน้องบ่อยากอยู่ไร่อยู่นา
มันสูงพุ่นเนาะ
บกหน่อยนะ
มันไกลทางพุ่นเนาะเขาสิตั้งเป็นทางหน้าเนาะมันไกลทาง
ก็ทางหน้าทางหน้า
หน้าหลาย
ทางหน้าแบบนี้เลย
มันเนินบ่
เจ้าคือบ่ให้เขาเจ้าถูดินลง
คันบอลกกบกหันผัดคล้ายๆเด้
เมื่อเจ้าดูเจ้าบ่ให้เขาเจ้าถูลงเพียงกัน
บอลกกบกนะ
ก็ถูกก็ได้ซำนั้นแหละเนาะในเขานั่นเนาะบ่ได้ปรับ
มันเข้ากันเลย
มันคนละราคาราคาปรับหน้าดินกับราคาบุกเบิกต่าง
เขาเก็บตามราคาคือกัน
มันบ่เกี่ยวได้เจ้ยแล้วก็มันบ่เป็นหยังสิเป็นหยัง
ได
ดินเฮาหามัน
เฮาถมน้ำลาย
ก็ได้สิเป็นหยัง
เงียงมันเงียงแห้ง
เพราะว่าดินมันมีแต่
เวลาฝนตกแล้วน้ำบ่ค้างมัน
เออ
ไหลไปเลยบ่เป็นต้มเนาะพ่อเนาะ
ไหลเลยงามให้ลูกเอ้ยดินเจ้านะ
มันสะอาดดีบ่ว่าดอก
ปุ๊บไว้บางเทื่อว่าแต่นี่บางเทื่อว่าน้องอยากอยู่นำเจ้าคันน้องบ่อยู่พุ่นก็อยู่พี่แล้วแต่ยันพ่อแม่อยู่นา
เดี๋ยวจะได้ยังจะเข้า ไปเบิ่ง แต่ว่าทางประตูอะทางลำหัวเฮาสิปิดเลยทางกันทาง
เออปิดแล้วบ่ให้เที่ยวแล้วมีทางเที่ยวข้างๆเด้เขาจงแล้วเด้
แต่เฮาสิเที่ยวทางข้างเอา ทางข้างเอาเนาะ
ข้างมื้อนี้เขาก็จงทางให้แล้ว
แม่นเที่ยวทางข้างเอาปิดไปเลย
ปิดบ่ให้คนเข้าเลยข้างหลัง ปิดเลย บ่แม่นสิว่าเฮาบ่อยากเนาะทางก็มีทางเดิมอีกเฮาก็ว่าเขาให้อีก ต้องบ่ได้ลูกพอมีลักษณะใบครอบทองอย่างดีแหละย้ายบ่ได้
ง่ายแล้วสิง่ายของกายง่ายของเฮา ง่ายกับไม้เขาแล้วเนาะ
ใหม่ก็ดีแล้วมีแต่เอื้อยแต่น้องแล้วนะ อยู่นำกันฮักแพงกัน ผู้กกไม้กกตอกบัดนี้
อีพ่อว่าอันวันพฤหัสทันได้บ่พ่อ ขุดมือหนึ่งแล้วบ่
แล้ว
แล้วเนาะ
บ่ยากดอก
จะได้เลย จะได้เงินเด้อ เอานี่เอาเนี่ยบ่เป็นเฮือนนะนี่
โอ้ย จักมือแต่เลยพี่น้องสิแล้วพี่น้องเอ้ย แบบว่าระยะปีปลาย2ปีมาแล้วสิพยายามมันค่อยเฮ็ดไป
สองมือแหละ มุงหยังกับมุงลูกเอ้ย มุงหญ้าก่อนก็ยามมัน บ่ได้แล้วเนาะมุงหญ้าเนาะ
ระยะมัน
เออตัวสิมุง
แล้ว
กระเบื้อง
คันตั้งขึ้นแล้วมัน
ท่านมีเงินให้ปู่เอ้ย
มีความหวังเนาะคันตั้งขึ้นแล้วเฮารู้จักว่าอันนั้นมัน
เลย
ยังบ่พอตัวนั้นบ่พอตัวนี้เฮาฮู้เฮาได้ตั้งขึ้นแล้ว
ท่านแม่นมีเงินนี่ ใส่เหล็กใส่อันนั้นโลด
เล็กบ่
ยิง
มันแพง
มุงอันนั้นมันงาม
คันใจเล็กมันงามแต่มันแพง
มุงหยังเบิ่งไปแล้วเนาะ
แต่กระเบื้องแล้วราคามันถูกแน่ นั่นแหละพี่น้องเลยเอาเป็นราคาเบาๆเอา
ไหนก้างสบายดีพี่น้องแน่
สวัสดี
มา มื้อไปโรงเรียนแล้วเนาะ
วันแม่ ชูหนึ่งเขาให้กินเบิดมื้อนี้
นี่ก้อยอันนี้
อันนี้อ้ายได้วันแม่มาให้แม่ มักแตงกับก้อยหอย
ก่อนนะ
ก้อยหอย
มื้อแลง ไอ้ข้างเป็นคนเฮ็ด
ให้ก้อยแซ่บให้ก้อยแซ่บ
เนาะ
จ่อยบ่แซ่บแล้วมีแต่ จำแก้ว
อันลวกแล้วก็เปิดแล้วเนาะ
ต้มจำแก้วแซ่บ
ลวกก็แซ่บ
เอา
มีตัวน้อยบางใหญ่นะคนเลือกตัวน้อยใหญ่
หอยใช่ไหม ต้มก็ได้แต่เช้าต้มจิ้มจิ้มจิ้มพวกชิ้นยอเสาเด้
ยอเสามือบ่ได้ห้อง
เออยอเสาก็ต้องให้กินข้าวเอาน่องนุ่งเขาแหละ ยอซอยก่อน
ซื้อน้ำมันรถใช้เนาะ
เอาใส่น้ำมันรถเจ้า
มันประหัดทันบ่มันประหัด
อันนั้นผลประมาณนั้นเนาะกินว่าร้านเด้ ทำอะไร
มื้อนั้นนมา
มีอนนท์มาก็ไม่ไปคนไหน แต่
บ่คันบ่ให้ไปจะเป็นคนเอาเลย แต่เจ้าได้บ่เจ้าได้เสีย
เอาไปถ่ายเครื่องเอาอนนท์ ไปมีห่มอยู่ในห่มวันนั้นแหละ
ผมก็บุกน้อยๆแหละบ่มีจ้ะเออเอาสิเฮ็ดจังได๋ได้พอ อันนี้ตัดสิตัดไม่วิ่งออกไป ตอกที่ลำหัวที่ปลูกต้นมงต้นหญ้านะไว้ ทวีตอนนั้นมันขึ้นสองอันสองอันตัดออกตัด
บ่เอากันแต่พอต้องไปเอาไม้อันนี้อันนั้นให้ปีกเปิกมัน แก่ปีกมันมา
โอ้ ทันได้มันก็คักกันเลย
จะซื้อน้ำม่วงคอยมาบางใดก็ปลูกเป็นหมากก็เลยเด้
อยากได้นั่นแหละจะได้มอง
ปลูกใส่หมากปลูกแต่แน่มันเป็นหมากกินเนาะเนาะ หมากมี่หมากม่วง
อันบอเลยเดี๋ยวเบ้เบ้
แบ่อะไร มีหมากม่วง
อันนี้เป็นขนาดตา
หมากลำไย
ใหม่เขาบอกครับยังมันลมหัวมัน
จกบ่ มันจกได้แบบจะต้องให้ทีเราได้แบบมีแป้งรถมันได้
ขาม อันมีเงินใครจะซื้อตะนางรถเจ้า บอกว่าเจ้า ตะนางเพื่อสิออกมันมีละ2 ล้าน3 ล้านเนาะ
2-3 ล้าน
ใส่ตะนางเล็กนะถูก
วันนี้ก็สิไปเบิ่งดินเด้อพี่น้องบ่อนสิสร้างบ้านของอ้ายกุ้งเด้อ
เดี๋ยวฮะอันนี้เป็นแผล
<laughs> ไปกับอ้ายกุ้งจ้าพี่น้อง ทางออกพอได้เด้อจ้าพี่น้อง ฮอดทางแวะแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
โอ้มีบุญได้หลาย
คุณหยัง
ของแท้
<laughs> อันนี้ก็เรือนแม่เฒ่าเด้อพี่น้อง เด้อหนังอยู่
มาจะได้แวะลิ้นได้ไหมเรา
ฮอดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
มีพอได้มาจูบเลยเนาะ
แม่อีพ่อมาจูดมื้อเช้านี่
ต้นบกกับต้นพริก
ต้นนั้นมันกระโปง โอ้นี่ โอ้บอลนั่นเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> สบายดีพี่น้อง <laughs> ไอ้กุ้งเพิ่นกำลังคิดว่าสิตั้งบ่ได้พี่น้อง เพิ่นกำลังกะ <laughs>
สบายดีพี่น้อง ลาแล้วคิดแล้วบัดนี้
ยัง
ฮะ
กำลังสิลาแหละ เอาเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากติดตามช่องน้องคอนสวรรค์ K3 เลยเด้อจ้า
ฝากช่องน้องสาวด้วยพี่น้องเด้อให้ผ่านกด YouTube ไว้พี่น้อง <coughs> เข้ามาติดตามน้องสาวหลายๆเด้อพี่น้องเด้อจะได้ผ่านกด YouTube แล้วเนาะจะได้มีรายได้
ฝากเด้อจ้า
จะได้มีรายได้คืออ้ายจะได้เป็นค่า งานนั่นแหละเนาะค่าปึ้มค่าซอค่ามิกได้พี่น้อง
ค่ะเฮียน
เอาพี่น้อง
บ๊ายบาย
พูดหลายๆ